สำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นคลิป EP ที่ 47 ประเด็นสาระความรู้ความเข้าใจที่เราจะนำเสนอในวันนี้ก็คงเป็นประเด็น ในภาพที่พี่น้องเกษตรกรได้เห็นนะครับ ซึ่งในส่วนของตรงนี้ พี่น้องเกษตรกรอาจจะเรียกว่าเพลี้ยปุยฝ้าย ทำไมถึงเราเรียกว่าเพลี้ยปุยฝ้ายก็ในลักษณะของตัว ร่องรอยที่เราเห็นนั้นจะเป็นเส้นใยคล้ายๆกับปุยฝ้าย นั่นคือภาษาที่เราชาวสวนเรียกกัน ส่วนในตัวปัญหาของแมลงก็จะเป็นในกลุ่มของเพลี้ยหอย ในทางวิชาการบางตำราเราก็อาจจะ ไปดูเรียกว่าเป็นเพลี้ยหอยขาวรากำมะหยี่ เพราะว่าในลักษณะของตัวเพลี้ยนั้นเป็นลักษณะตัวสีขาว และก็มีเส้นใยเป็นคล้ายๆกับกำมะหยี่ ในส่วนของบางท่าน อาจจะมองว่าอันนี้มันเป็นตระกูลเพลี้ยปุยฝ้าย เพลี้ย นาสารหรือเปล่า เพราะว่ามันมีลักษณะบางครั้งเนี่ยมันจะเป็นท่อนๆ คล้ายๆเม็ดข้าวสาร พี่น้องเกษตรกรบางท่านก็อาจจะมองว่า มันเป็นเพลี้ยแป้งไหม ขอสรุปดังนี้ครับว่าในส่วนของการที่เรานำเสนอเป็นความรู้ความเข้าใจในวันนี้ เราก็คงให้เฉพาะเป็นความรู้ในด้านที่พี่น้องเกษตรกรสามารถนำเอาไปใช้ประโยชน์ได้ในการวินิจฉัยในการป้องกันกำจัด เราสรุปได้ว่าแมลงที่เป็นตัวสาเหตุหลักก็คือ กลุ่มของเพลี้ยหอย ส่วน ที่เราเห็นเป็นใยปุยฝ้ายสีขาวนี้ เป็นตระกูลรากำมะหยี่ซึ่งเป็นการอาศัยอยู่ร่วมกันระหว่างเพลี้ยหอยกับตัวรากำมะหยี่ ตัวเพลี้ยหอยจะทำหน้าที่ในการดูดซับสารอาหารเจริญเติบโตและก็ขับมูลออกมา ในส่วนของมูลนั้นอาจจะเป็นส่วนที่ทำให้เกิดเส้นใย แต่พอนานไปเข้า เส้นใยเหล่านี้ก็จะหนาแน่น เสร็จแล้วเพลี้ยหอยก็จะตายไป ในลักษณะของความเป็นอยู่เป็นการอยู่อาศัยร่วมกัน ก็เหมือนกับกรณีที่เราพบปัญหาเวลานี้นะครับ กรณีที่เราพบละกิ่งเน่าลำต้นเน่า เป็นทั้งไฟทอปธอราเป็นทั้งฟิวซาเรียม และมีมอดมาร่วมในการระบาดทำลาย ถ้าในกรณีถ้าเราจะวินิจฉัย เราจะเห็นนะครับว่าในระยะนี้เนี่ยเป็นระยะดอก แล้วก็เป็นการถ่ายฤดูเข้าสู่ฤดูร้อน เข้าสู่ฤดู แล้ง คือฤดูตักปลายฤดูฝน สภาวะฝนที่ชั่วอากาศร้อนแห้งแล้งและจะเข้าสู่สภาวะของการออกดอก เพียพวกนี้ก็จะมีความรู้ความเข้าใจในเรื่องของอาหาร อย่างกรณีในภาพเราจะเห็นว่ากลุ่มตรงนี้คือกลุ่มของเพลี้ยแป้ง ลักษณะของเพลี้ยแป้งก็จะทำลายอยู่ในตำแหน่งเดียวกันนะครับ กับในส่วนของเพลี้ยหอยลากำมะหยี่ แต่ลักษณะของเพลี้ย แป้งเราจะเห็นตัวชัดเจน การทำลายของเขาก็จะทำให้ลักษณะดอกกลม ที่เราเรียกว่าดอกกลมหรือเป็นลูกโป่ง ในส่วนของ การระบาดของเขานั้นก็จะเริ่มระบาดตั้งแต่ช่วงดอก ถ้าเราปล่อยให้เกิดการระบาดไปรุนแรงเข้า เวลาที่ดอกเขาเจริญเติบโตเป็นกลุ่มใหญ่ เราจะยากต่อการป้องกันกำจัด เพราะฉะนั้นในโอกาสที่เริ่มพบการระบาดในช่วงระยะดอกระยะแรกนั้น จึงเป็นส่วนสำคัญที่เราต้องให้ความสำคัญ อย่างในบางครั้ง เราอาจจะเจอกรณีในภาพนะครับ ท่านอาจจะพบเห็นในส่วนของกลุ่มใยสีขาวๆเกิดขึ้นตามลำต้น ซึ่งตรงนี้แหละครับ เป็นส่วนหนึ่งที่ผมอยากจะให้ท่านไป ทำการสำรวจวิเคราะห์ว่า อาการในเบื้องต้น เป็นเพี้ยแป้ง หรือเป็นเพี้ยหอย รากำมะหยี่ เพราะลักษณะตรงนี้เนี่ยเราต้องเข้าใจว่าการใช้สารเคมีในการควบคุม อาจจะแตกต่างกันเล็กน้อย อันเนื่องมาจากสาเหตุสำคัญก็คือ การที่เขามีจุดปกป้อง อย่างกรณีของเพี้ยหอย หรือเพี้ยปุยฝ้าย เขาจะมีเส้นใยปุยฝ้ายเนี่ยปกป้องคุ้มครอง เพื่อป้องกันอันตราย เพื่อป้องกันศัตรูที่จะมาทำลาย และก็สามารถที่จะป้องกันสารเคมีได้ โดยลักษณะเขาจะเป็นเส้นใยดังในภาพ แต่ถ้าในกรณีที่เป็นเพี้ยแป้ง เราจะเห็นเป็นแป้งขาวเป็นฝุ่น ลักษณะตรงนี้ก็จะเป็นตัวเกราะป้องกันศัตรูที่จะมาทำลาย ป้องกันสารเคมีและอื่นๆ นี่คือความต่างซึ่ง การที่เราจะไปควบคุมนั้นจึงมีความแตกต่างกัน ฉะนั้นในโอกาสที่เราอยู่ในช่วงของการส่งเสริมการออกดอก อย่างกรณีในภาพดอกรุ่นนี้ เราก็ทำการควบคุมไปแล้ว ในระยะส่งเสริมการออกดอก เราก็จะมีการใช้สารเคมีในกลุ่มกำจัดแมลง เมื่อก่อนนี้สมัยก่อนนี้เราก็ใช้คอไพริฟอร์ด ปัจจุบันไม่มีเราก็ใช้โอเมโทเอตบ้าง โปรฟิโนฟอสบ้าง ไทอามีท็อกแซม อะเซตามีพริน หรืออิมิดาโคปิก ร่วมกับสารกระตุ้นการพัฒนาดอก แต่พอมาดอกรุ่นหลัง เราก็จะเริ่มพบการระบาดอีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นการที่เราจะต้องเรียนรู้ทำความเข้าใจ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าเราจะนำเสนอเป็นเฉพาะด้านของเทคนิค การจัดการเพื่อที่จะทำให้การควบคุมของเรานั้นเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในช่วงที่ ดอกอยู่ในกลุ่มพัฒนาขนาดเล็ก เราจะใช้ปัจจัยในการส่งเสริมการออกดอกร่วมกับในกลุ่มของสารกำจัดแมลง ภาษาที่พี่น้องเกษตรกรเรียกกันว่าล้างต้น สารเคมีเหล่านั้นไม่ได้มีผลกระทบต่อการพัฒนาตาดอกแต่กลับมีผลต่อการช่วยส่งเสริมการออกดอก อย่างในภาพ พยายามย้ำให้เห็นว่าถ้าพื้นที่เพิ่งเริ่มมีการออกดอกเราทำการพ่นควบคุมหรือที่ภาษาชาวสวนเรียกว่าล้างต้น จะให้ผลในการควบคุมได้ดีกว่ากรณีที่มีดอกพัฒนาเป็นกลุ่มใหญ่แล้ว แต่อธิบายว่าในภาพเราควบคุมมาแล้ว1ครั้งช่วงออกดอกรุ่นที่1และเรากำลังควบคุมในช่วงที่2หลังจากนั้นเราก็จะสามารถควบคุมได้ ประเด็นที่ผมเองนั้นอยากจะให้พี่น้องเกษตรกรได้เห็นภาพเข้าใจครับว่าในกลุ่มระยะการพัฒนาเนี่ยเขาจะเกิดในตำแหน่งกลุ่มตาดอก ตามขั้วดอกตามกิ่งตามก้านของผล หรือก้านของดอก เราจะเห็นเส้นใยเป็นปุยฝ้ายเป็นสำลี นี่คือประเด็นที่เราจะต้องเข้าใจถึงพฤติกรรมตรงนี้ การเจริญเติบโตของเขานั้น ผมอยากจะนำเรียนว่า ลักษณะของรายละเอียด เราคงไม่ล้วงลึกไปถึงในลักษณะของวิชาการว่าตัวมันเป็นอะไรออกไข่กี่วันฟักเป็นตัวอย่างไรนะครับเพราะว่านั่นเป็นสิ่งที่พี่น้องเกษตรกร ยังไม่สามารถเอามาใช้ได้ในเชิงปฏิบัติ แต่เราจะแสดงให้เห็นจุดประเด็นจุดแข็งจุดอ่อนของตัวเพลี้ยหอยตรงนี้ สิ่งที่เราเน้นย้ำคือทำไมการควบคุมที่ผ่านมาจึงไม่ได้ผล เราจะเห็นภาพว่าหนึ่ง กำมะหยี่หรือเส้นใยปุยฝ้ายก็คือเส้นใยสีขาวตัวนี้จะเป็นตัวปกป้องชั้นที่1ชั้นที่2ในส่วนของตัวเขาจะสร้างเกราะห่อหุ้มนะครับเป็นลักษณะของเปลือกคล้ายๆหอยเราจึงสรุปได้ว่าเป็นประเด็นเพลี้ยหอยเพราะฉะนั้นสารเคมีที่จะไปสัมผัสกับตัวไม่สามารถที่จะไปทำลายได้ นี่คือเหตุที่ทำให้เราทำไมเราควบคุมได้ไม่เต็มเป็นผลหรือเต็มประสิทธิภาพ เพราะฉะนั้น ในกรณีอย่างกรณีของเพลี้ยแป้ง เราจะเห็นปุ๋ยแป้งออกมาเราบางครั้งเราจะเห็นตัวอย่างกรณีตรงนี้ เราก็จะมีการใช้ในกลุ่มของสารเคมีกำจัดเพลี้ยแป้ง นะครับจะเป็นในส่วนของเทนจูจะเป็นในส่วนของสารกำจัดแมลงต่างๆและถ้าเป็นในกลุ่มของยาเชื้อ เราก็ใช้ยาเชื้อในกลุ่มของบัวเรีย ถ้าเป็นในส่วนของสารเสริมประสิทธิภาพหรือสารจับใบ เราก็จะมีในส่วนของ white oil petroleum oil หรือ crop oil หลายท่านอาจจะสงสัยว่า crop oil คืออะไรก็คือ super action ซึ่งมาจากพืช เพื่อที่จะทำหน้าที่ทั้งในการจับติด ทั้งในการเคลือบเพื่อปิดรูหายใจ ทั้งในด้านของการให้สารเคมีซึมซับเข้าไปอันนี้คือกรณีของเพลี้ยแป้ง แต่ถ้าเป็นกรณีของเพลี้ยปุยฝ้าย หรือที่เราเรียกว่าเพลี้ยหอยลากำมะหยี่เขาไม่ได้เป็นเฉพาะในกลุ่มตาดอกหรือก้านดอกหรือตามขั้วดอกขั้วผลเท่านั้น เขาจะเป็นอยู่ในกิ่งภายใน ลักษณะของการระบาดจะอยู่ภายในทรงพุ่ม ผมย้ำนะครับว่าเขาจะหลบอาศัยอยู่ภายในทรงพุ่ม และการเจริญเติบโตของเขานั้นเขาก็จะสร้าง เกราะห่อหุ้มตัวหลังจากนั้นฟักเป็นตัวอ่อน ตัวอ่อนของตัวเพลี้ยหอยนี้จะเป็นตัวลักษณะแบนสีเหลืองขนาดเล็กแล้วก็เดินอย่างช้าๆจากจุดที่มีการระบาดเดินออกไปสู่ปลายกิ่ง นะครับเพราะฉะนั้นจุดตรงนี้แหละครับเป็นจุดสำคัญที่เราจะควบคุมการระบาดได้ ผมให้เข้าใจอย่างนี้ว่า ได้อธิบายแล้วว่ากรณีการอาศัยอยู่ร่วมกันระหว่างเพลี้ยหอยกับลากำมะหยี่เพลี้ยหอยจะต้องดูดซับสารอาหารถ่ายมูลออกมาเป็นอาหารของลากำมะหยี่ถ้าเพลี้ยหอยตาย ลากำมะหยี่ก็จะตายไปเอง ไม่มีสารเคมีชนิดใดที่จะไปฆ่าหรือไปทำลาย ลากำมะหยี่ได้ เพราะฉะนั้นจุดอ่อนของศัตรูตัวนี้คือช่วงจังหวะหลังจากฟักไข่เป็นตัวอ่อนเขาจะเดินทางไปสู่ตำแหน่งใหม่คือปลายกิ่งหรือเดินทางไปในตำแหน่งขั้วดอก ตรงนี้แหละครับเป็นจุดที่เราจะใช้สารเคมีในการควบคุม ประการต่อมา ในลักษณะของจุดอ่อนของเขาก็คือถ้าเพลี้ยหอยตาย ลากำมะหยี่ก็จะไม่เกิด ถ้าเรามาดูในภาพที่มีลักษณะของตัวการขยายนะครับบางครั้งเราอาจจะเห็นเป็นลักษณะจุดสีเหลืองอ่อนนี่คือตัวอ่อน และบางครั้งเราอาจจะเห็นจุดสีส้ม ลักษณะของสีส้มก็คือการวางไข่ ของในส่วนของเพลี้ยตัวนี้เราขยายภาพให้กับพี่น้องเกษตรกรได้เห็นอย่างชัดเจน อธิบายย้ำว่าปุยสีขาวก็คือปุยฝ้ายหรือลากำมะหยี่จะเป็นตัวปกป้องอันนี้คือกลุ่มไข่เมื่อหลังจากฟักเป็นอันนี้ตัวแก่นะครับ ตัวอ่อนเขาจะเป็นลักษณะของสีเหลืองแล้วก็เดินตามท่อส่วนของตรงนี้ไปในตำแหน่งต่างๆดังนั้น ถ้าเราจะหวังผลในการควบคุม แมลงตัวนี้ซึ่ง หลายท่านบอกว่ามัน ควบคุมยากมาก ผมอธิบายอย่างนี้ หลักการที่หนึ่ง เราจะต้องทำการพ่นสารเคมีที่มีฤทธิ์คงทนอยู่ได้นาน หลักการที่สอง เราจะต้องใช้สาร ในกลุ่มของ จุลินทรีย์คือกลุ่มยาเชื้อ กลุ่มยาเชื้อที่ใช้กับในตระกูลเพลี้ยหอยก็คือยาเชื้อไลซินัส ซึ่งมีผลในการควบคุมได้กับตระกูลเพลี้ยหอยอย่างมีประสิทธิภาพ กลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มสารจับใบหรือสารเสริมประสิทธิภาพ นี่คือปัจจัย 3 กลุ่มที่เราจะนำมาใช้ร่วมกัน โดยในส่วนของ ผลของการใช้ ประการแรก สารในกลุ่มของตัวกำจัดแมลงจะคงฤทธิ์ซึมลงไปอยู่ตามด้านล่าง ทำลายในตัวอ่อนที่ขณะกำลังเคลื่อนย้ายออกไปและทำลายในส่วนของบางครั้งอาจจะเป็นกลุ่มไข่หรือตัวแก่ ส่วนของการซึมซับลงไปด้านล่าง ก็คือผลจากการใช้สารเสริมประสิทธิภาพไม่ว่าจะเป็น white oil petroleum oil หรือ crop oil ส่วนที่ 3 คือการทำงานต่อเนื่องจากยาวนานก็เปรียบเสมือนกับเอาโรคของตัวเพลี้ยหอยเข้าไปใส่นั่นก็คือตัวไรซินัส ถ้าหากว่าเราไม่สามารถหาไรซินัสได้เราก็อาจจะใช้ในกลุ่มของบูวาเรียได้ ในการดำเนินการพ่น เรามีงานศึกษาวิจัยยืนยันผลได้ชัดเจนครับว่า กรณีถ้าเป็นในส่วนของเพลี้ยแป้ง ที่มีการระบาดในทุเรียนระยะเวลาในการควบคุมเราอาจจะใช้ระยะเวลาสั้นคือ 5 วัน 2-3 ครั้ง แต่ถ้าเป็นในกรณีเพลี้ยหอยลากำมะหยี่หรือเพลี้ยปุยฝ้าย เราสามารถที่จะใช้ระยะเวลายืดออกไปเพราะระยะเวลาการเคลื่อนตัวของเขากว่าจะออกมานี้ก็อาจจะเป็น 7 วันหรือ 10 วัน ในงานทดสอบหรืองานวิจัยของเรายืนยันได้ว่าเราพ่นทุกๆ 7-10 วัน 1 ครั้ง 2 ครั้งหรือ 3 ครั้งก็สามารถที่จะควบคุมได้ โดยเฉพาะในส่วนของการเลือกสารเคมีนะครับ ผมนำเรียนอย่างนี้ว่า เรา สามารถที่จะใช้สารเคมีในกลุ่มเพลี้ยหอยเพลี้ยแป้ง แต่ว่าผลของการใช้ถ้าท่านอาจหวังว่าสารเคมีจะสามารถควบคุมได้อย่างมีประสิทธิภาพอันนั้นขอเรียนว่าท่านอาจจะเข้าใจผิด เพราะสิ่งที่ตัวเขาปกป้องเขาจะ ปกป้อง ด้วยทำให้สารเคมีเหล่านั้นไม่สามารถสัมผัสเข้าไปได้ กรณีการพ่น ในภาพ เราจะเห็นความ แตกต่างจากกรณีการระบาดนี่คือภาพที่เราทำการ พบสำรวจก่อนการระบาดหลังจากนั้นเราก็พ่นสารเคมีคือโตกุไทออน ผมขออนุญาตเรียนชื่อการค้าเลยนะครับ แล้วก็ใช้ในอัตรา300 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตร เราใช้ยาเชื้อในกลุ่มของไรซินัสหรือ อัตรา 300 กรัมเดิมนั้นเราใช้บูวาเรียและเราก็มาเปลี่ยนเป็นไลซินัสตามคำแนะนำของบริษัทแอปพลายเคม เราพ่น2ครั้งห่างกัน10วัน หลังจากนั้นเราก็จะทำการสำรวจตลอดเราจะเห็นในภาพครับว่ากรณีเส้นใยสีขาวที่เคยพบก็จะเปลี่ยนเป็นสีส้มเท่ากับเส้นใยเหล่านี้ ถูกทำลายไปอันเนื่องมาจากตัวเพลี้ยหอยถูกทำลายเขาไม่มีอาหารเขาก็จะแปรสภาพ นี่คือกรณีที่ เราพ่นไปแล้ว2ครั้งห่างกัน 20 วัน ผลของการควบคุมนั้นจะทำให้พี่น้องเกษตรกรได้สามารถที่จะเข้าใจนะครับว่า หลังจากที่เราทำการสำรวจ หลังจากพ่นสารเคมีไปแล้วถ้าในกรณีที่เป็นเพี้ย ปุยฝ้าย เส้นใยเขาจะสูญหายไปหรือจะเปลี่ยนเป็นเส้นใยในลักษณะสีดำคือจะเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาลดำ ถ้าเขาเป็นจำนวนมากหรืออาจจะหดตัวลงมาเป็นกลุ่มสีส้ม ถ้าเป็นในส่วนของเพี้ยแป้ง เราก็จะพบว่าบางครั้ง ตัวเพี้ยแป้งก็จะหายไป แต่ผมให้ท่านเข้าไปว่าเวลาเราไปสำรวจเราจะต้องทำการใช้มือไปบี้ไปถูเพื่อดูร่องรอยว่า กรณีของเพลี้ย แป้งเขาจะกลายเป็นผง ไม่มีเมือกสีเหลือง อันนั้นก็คือแสดงว่าได้ผล นี่คือสิ่งที่เราจะต้องสำรวจติดตามผลหลังจากมีการใช้ ในกรณีของการพ่นควบคุมในระบบตรงนี้ ถามว่า เรา สามารถที่จะหวังผลในการควบคุมได้ ผมเรียนอย่างนี้ครับว่าจากงานวิจัยของเราเราทำการพ่น 2-3 ครั้ง ในตลอดทุก10 วัน ให้ย้ำว่าศัตรูตัวนี้ ระบาดอยู่ภายในทรงพุ่มและก็อยู่ตามท้องกิ่งเพราะฉะนั้น ตำแหน่งการระบาดของเขาอยู่ที่ไหนเราก็จะพ่นตรงนั้น เพื่อการประหยัดท่านจะต้องสำรวจก่อนต้นที่ไม่มีการระบาดเราก็ไม่มีเหตุผลและความจำเป็นที่จะต้องไปทำการพ่นเพราะว่าต้นทุนสูงมาก เราก็จะทำการพ่นในต้นที่มีการระบาดในตำแหน่งที่มีการระบาดก็คือภายในทรงพุ่ม และก็ทำการพ่นซ้ำ กรณีอาจจะแค่เพียง2ครั้งเราก็ควบคุมได้ตลอดฤดูกาล ในปีการผลิตนี้ นี่คือเงื่อนไขที่จะทำให้พี่น้องเกษตรกร ประหยัดนะครับ ส่วนในด้านของการติดตามผลหลังจากที่เราควบคุมเสร็จแล้วเราคงจะต้องสำรวจติดตามผลต่อไป เพื่อที่จะให้ เรานั้นสามารถที่จะประเมินสถานการณ์ได้นี่คือสาระความรู้ความเข้าใจในส่วนของ กรณีเพี้ยหอยลากำมะหยี่หรือพี่น้องเกษตรกรเรียกว่าเพลี้ยปุยฝ้าย ให้เห็นภาพตรงนี้ว่านี่คือผลจากการใช้ ปุยฝ้ายก็จะหายไป ลาดำอาจจะยังคงอยู่เส้นใยบางครั้งก็จะ แก่กลายเป็นสีส้ม ย้ำในช่วงท้ายรายการตรงนี้ว่าประการที่ 1 สารเคมีในกลุ่มกำจัดแมลงจะเป็นเพลี้ยแป้งหรือเพลี้ยหอยท่านใช้ได้นี่คือกลุ่มที่ 1 แต่ถ้าถามว่าเราแนะนำตัวไหนก็จะเป็นโตกุไทออนที่อัตรา300 ซีซี กลุ่มที่ 2 คือยาเชื้อ กลุ่มยาเชื้อนั้นให้เลือกเอาในส่วนของไลซีนัส แต่ถ้าไลซีนัสท่านไม่มีหรือหาไม่ได้ ท่านก็ใช้ยากลุ่มของบูวาเลีย กลุ่มที่ 3 จะเป็นกลุ่มสารเสริมประสิทธิภาพจะเป็น petroleum oil white oil หรือจะเป็น crop oil ก็คือ Super Action บางท่านถามว่าอ้าวแล้วมันอยู่ในระยะออกดอก ตัว white oil ใช้ได้หรือเราก็เลี่ยงครับ กรณีถ้าอยู่ในระยะไข่ปลาตาปูเราก็เลี่ยง white oil ไปมาใช้ในส่วนของ crop oil ก็คือ Super Action ได้นี่คือคำแนะนำในการควบคุมเพลี้ยหอยลากำมะหยี่หรือเราเรียกว่าเพลี้ยปุยฝ้ายในสาระความรู้ในเช้าวันนี้